สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ห้องภูผาชาแนลชัยชัยชาแนลมวลชวนชม เอ้าอย่าเฝ้าไปใส่แม่ล่ะขึ้นเถอะแม่ เฮ้ยแล้วสิเฮ็ดแล้วเนี่ย เออขึ้นไป โอ้ย
โอ้มันบ่งหลายเลยเวลาไปด้วยก่อน พอเคยไปเล่นน้ำอยู่
ขั้น
มันเป็นสระกลางบ้าน
เออขึ้นแล้วโดดลงมา
กกนี่ละกกทำซานี่ละ
อืม
มีสองกกเจ้าของไปเลือกคือนี่กกหนึ่ง
เออ
นี่ในทางข้างมันเป็นหนองน้ำมันนะ
เออ พอลงมือ
บ่เห็น หมุนขึ้นไปแล้วสูงแล้วเนาะ
อืม ลงมาต้มขั้นงี้
โอ้หางต่อห้าวหัวนี่
<laughs> เออ
หัวก็ต่ำเลยใส่หัวต่อกับปั๊บมาแต่ปลายไม้มันค่อย
สิ อืม เอ้า
เอ้าบงหรือต่อกัน
ต่อหรือแตน
บ่ บ่ลำแรกมันมันมันอันนั้นต่อต่อ
ต่อหรือแตน ต่อ
แม่น
เอ้าสงสัยคือว่าแตนต่อย
ต่อต่อย
เอ้าต่อต่อยคือว่าแตนต่อย
อ๋อ
เอ้า
เอาดิบวมปั๊บนั่นน่ะพอซัดลงมาเนี่ยผมน้ำตื้นๆซ้ำนี่ละ
บ่ <laughs> หมดถึงพุ่งหลาลงมาเนี่ยเนาะ
ตรงแล้วตรงลงมา
เออ
พี่ขี้ตุ่ม <laughs> พอดีรวมกับน้ำกันนี่ล่ะ
โอ้ถึงว่าอยู่คือเปลี่ยนคือเปลี่ยนสีผิวเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหม
นั่นแหละตั้งแต่นั้นละขี้ตุ่มมันดูด
อืมมันดูเป็นบ่
มันซึมเข้า โอ้ยรูปเลยยังวะ
เออ คือมันมันไปถอดออกเว้ย อืม โอ้ย
ก็ไปลักบักตองวัดเนี่ยเนาะบ่ฮู้ว่าตกก้นต้นน่ะมีต่อ
อืม
คือกันนั่นน่ะก็ได้
ต่อ อืม ต่อต่อยเป็นบ่
<laughs> แม่นะครับ
อืม หมด
มึนนะข่อยมึน
อืมมึนตัวบ่มึนสิปีนขึ้นไปโดดลงมาบ่เนาะก็คือมึนนั่นล่ะ
ไปเล่นน้ำ
ก็นั่นแหละก็มึนไง
หามองกหามองโดดคักๆไง
ก็ยังมามึนมาหันก็ยังว่าอยู่มึนข่อยมึนเด้นี่ว่าซั่นเออ
ก็นั่นแหละกับมึนกันยังวะ
เออก็มึนตัวบ่มึนสิขึ้นไปโดดลงมาบ่เนาะ
หากงามงอน บ่มาก่อน ว่าเจ้ามีผัว
<laughs> เอาให้จบเอาให้จบ
ลองได้ซ้ำนี่แหละก็ทอนฮุกไปได้นี่
เออโอ้ย
ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างกันดา
อืม
ให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิขันอาสาบังแยงลูกเต้ากันแน่
อืม อืมโอ้ยตัวตัว
สวยเจ้าเฮ็ดสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าเป็น
มันสิบ่ถึก
แม่ห่าง
นี่ว่า
อ้ายก็เสียว
โอ้เสียงนี่บ่มีติดครับ เสียงนี้บ่มีถึก
อืม มาสร้างว่าแท้
เสียงนี้เขาวีทิม อืม เอ้า
หลงหักเมียเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนบัดเพลงเจ้าของคือบ่ฮ้องจักเที่ย
อย่าปาก
ฮะ
อย่าปาก
จะไปไปเบิ่งยอดวิวให้ดิ เอ้ย คือฮ้อนแท้ว่า
หลงหักเมียเขา คันเว้าก็ย้านคนได้ยิน <laughs> มักมักจักเป็นจังไดว่าเมียเขาโอ้เพลงนี่แม่เพลงนี่
เออแม่น จัดไปจัดไป
มักมักเด้
อย่าให้เสีย
แล้วขอสิพายางกับไปถ่ายข้างในนี่
ออกมาเป็นหยังข่อยบ่ได้ปวดท้องแม่ข่อยสิข่อยอยากเข้าไปถ่ายหยัง
บอกแล้ว
ข้างนอกก็ถ่ายได้
จะลองถือลงไปเอาข่อยขอย่างไปจักสองร้อยเมตรเดี๋ยวถือกล้องไปจังสิ
ข่อยถือไปได้
ลองไป
เออเขามาหยังเอาเขามาหลวงของข่อย
<laughs> ไปโอ้ยยัง
เอารถมาเห็นบ่น่ะเห็นบ่นี่เข้าบ่ได้ซ้ำเห็นบ่รถมาพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
แต่ข่อยเอาหนีใส่แขนซื่อๆยังมองด่าข่อยเจ้าถือไปจังสิ
เอาบ่ฮู้กฎข้างในเขาเขียนไปเธออยู่ เขาบอก
กะกะลักกะสิถือออกมานี่ล่ะ
ถ้าเขาถามมาถือเข้ามาหยังเอาก็ป้ายหามันบ่มี
เออมีแต่ห้ามปืนเนาะ
เออโอ้ยเอาล่ะ
ลองไปเบิ่ง
ฮะ พื้นที่ควบคุมว่าซั่น อ๋อมาลงมาแจงจวด ตกใจ โอ้ยโทรศัพท์สี่เครื่องบัตรไล่อยู่ซ่องเดียวโทร <laughs> เจ้าติดยังกระดอกไอเดียสามซอง
ประทับใจโลด
ลุมมาลวงมาเลงจวด
ไว้รอ เอฟ ซี นะคะ
ครับ
ค่ะปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้รอ เอฟ ซี ปลูกทุเรียนไว้รอ เอฟ ซี
ครับ
อีกห้าปีนะเจอกัน
โอ้โหห้าปี
เอามันถึงเป็นลูก
มันโดนไปบัวครับห้าปี
ไม่โดนนะไม่นานเกินรอ
โอ้แต่ผมนานนะห้าปี
ไม่ไม่นาน
เออผมไปตองวันผมได้กินเลยไอ้ไปตลาดผมได้กินเลยนะ
รู้ใจ
โอ้โหห้าปี ผมไปตลาดมุกดาหารผมยังได้กินแล้วดิป่ะนี่
ใช่บอกว่านานมาก
นานครับ เอฟ ซี ทุเรียนมะพร้าวไปตลาดเตาตลาดมุกนี่ผมว่าแป๊บไม่ถึงชั่วโมงก็ได้กินแล้ว
เอาก็มัน เอฟ ซี จะมาจากต่างประเทศ
โอ้ เอาเขานั่งเครื่องแค่วันเดียวก็มาถึงแล้วนะฮะต่างประเทศยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ แต่แต่ของแต่ของแม่ผมว่านานไปหรือเปล่าของย่าบอก ห้าปี บักเผาห้าปีทุเรียนห้าปีเขาไปตลาดเขาไปมุกดาหารพอสมงเขาก็ได้กินแล้วแม่เขาเขาเขาปลูกไว้กว่า โอ้ยสิมาห้าปีก็ บ่ถ่ายแล้วเนาะครับ โดน
นะคะ ขอบคุณค่ะเข้ามาแล้ว
ตาจอดเลี่ยงนอนกันอับลาบอยู่ เขาก็ย่างไปย่างมาแล้วก็ถ่ายคลิป โอ้อีก สองนาที <laughs> บ่มีหยังลงลงลวด เฮ็ดคือในโพธินี่ย่างไป แล้วก็ย่างมาแล้วก็ครบพอดีหนึ่งคลิป ตามข่อยเด้อข่อยอยู่นอกเส้นเหลืองอยู่เด้อ
แอดชัยอันนี้เท่าไหร่นะ
ไหนครับ
นี่
ไอตัวนี้กับตัวนี้คนละอย่าง
อัน
อันนี้อีกส่วนหนึ่ง
อันนั้นเท่าไหร่นะสองร้อยกว่าเหรอ
อันนี้สองกว่า
อือฮึ
อันนี้เท่าไหร่นะแม่สองกว่านี่เนาะ เออสองกว่าประมาณห้าเนี่ยครับเบ็ดเสร็จเนี่ย
เวลาตั้งแล้วมันนั่นซื้อที่สกลใช่ไหม
ไม่ครับใน
ลาซาด้า
รัสเซีย yes sir
อ๋อ สั่งในลาซาด้าเหรอ
แก้วน้ำก็อยู่ขากล้องนี่ไงคะ
แล้วมันจะล้มไหมแอดชัย
ไม่ล้มครับ นี่ไงฮะ
ของพี่ชัยมันมันหนักขามันหนัก
ใช่ ฮะ
ขามันหนักเหรอ
แก้วว่ามีแต่น้ำมาหมดโปรแล้วค่ะ
อยากได้นะเอฟ ซีแบบนี้ นี่แบบนี้เบามากนะ
อืม yes sir
ไหนไหนแอดชัยขอดูหน่อย
ไหนครับ
นี่นี่นี่ เอฟ ซี
ครับ
นี่นะคะ
เอาจะส่องตำไหลไหมล่ะ โอ้ยคอยยืนสูงแม่
ให้เอฟ
โอ้ย
ซี เบิ้งให้ เอฟ ซี เบิ้ง
เนี่ยครับ
นี่นะคะก็
นี่ สบายสบาย
มันเบาด้วยเนาะ
ใช่มันเบาครับ ที่ผมเน้นขาหนักเพราะว่าเวลาเราตั้งมันไม่โยก
อ๋ออันนี้ขามันจะหนัก
ใช่มันจะหนัก แต่มันก็ไม่หนักมากนะ
อืม
ก็ไม่หนักมาก
มันไม่หนักแต่เวลาเราถือไปไหนก็สะดวกด้วยเนาะขาเดียวเนาะ
ใช่ครับ
มันไม่เหมือนอันเนี้ย
ครับ นะครับ
มันมีอุปกรณ์ให้ครบหมดเลยเหรอที่
ใช่ครับไอ้นี่มาแบบเป็นชุดเลย
เหรอ
ครับ ขาก็มาแบบของแม่มาต่อยอะก็มีตัวหนึ่งอะ แบบคล้ายๆแบบเดียวกัน แต่ว่าขาอีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวให้แอดชัยสั่งให้หน่อยได้ไหม
ครับ
สั่งให้พี่ฉันหน่อย
ได้ครับ สั่งมาลงเลยได้
ทั้งเซ็ตเลย
เอาแบบนี้เหรอ แต่ว่าข้อต่อมันต้องเพิ่มนะครับ เพราะว่าตัวไอ้ตัวนี้มันมันน็อตน็อตนี่กับน็อตตัวนี้มันเท่ากัน แต่ว่าสั่งข้อต่อมาต่างหาก โกโก้ไลท์ก็สั่งมาอยู่วันนั้นเห็นแกสั่งมาเป็นเซตอะ ซื้อซื้อแกเอาได้เพราะมันมีชุดเหมือนกันไอ้ข้อต่อนะ ซื้อตัวเดียวก็ได้ของแกมีหกตัวมั้งหกหรือแปดนะแกซื้อมาเป็นเซตร้อยร้อยหน่อยๆได้เดี๋ยวผมสั่งให้เลยครับ ครับ ยัง ตอนนี้เป็นสมาคมก้มหน้าครับผมอุครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ